เปิดหลอดแม่สัก2-3 หมื่นเลยอะแบบหลอดกี่แสนก็จะจ่ายเดี๋ยวรู้เลยเขาทำไอ้นี่ด้วยเขาทำปิดเวลาดี ดีลค่ะ คือหลอดขนาดนั้นน่ะมันไม่มีทางเต็มเร็วขนาดนั้นหรอกค่ะ อือหือนี่ทุกคนเห็นเลขป่ะเห็นอะไรวะ2 หรือ 3 สัปดาห์2 สัปดาห์พอค่ะ แน่นอนเขาคำไหนคำนั้นหลอดเต็มก็เล่นเกมผีค่ะใช่อะ
พูดแล้วนะหลอดเต็มคือเล่นนะข้าจะให้มะม่วงข้างบ้านเป็นสักขีพยานต่อคำพูดของเจ้า
ได้เลยเอามะม่วงข้างบ้านทุกบ้านในช่องแชทเป็นสักขีพยานพูดไว้เลยหลอดนี้เต็มอากิจะเล่นเกมผีไม่บ่ายเบี่ยงไม่เกี่ยงแล้วกดโหลดเลยไม่ต้องซื้อให้ด้วยอากิซื้อเองเลยค่ะ แน่นอน 100%
<laughs> Yeah, boy. 5 minutes later.
อาทิตย์ด้วยเหรอเฮ้ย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 
อยากสมัครสมาชิกช่องอากิแต่ไม่มีตังค์ทำไงดี
เดี๋ยว
A few moments later.
ไปไปไปนอนกันแยกย้ายกันนะคะขอบคุณมากเลยนะเจอกันไลฟ์หน้าค่ะรักมากเลยนะ
หลอดแตก
หลอดนี้เต็มอากิจะเล่นเกมผีไม่บ่ายเบี่ยงไม่เกี่ยงแล้วกดโหลดเลยไม่ต้องซื้อให้ด้วยอากิซื้อเองเลยค่ะคุณโมจิคะหลอดเนี้ยอีกตั้ง2 อาทิตย์เลยนะ เราไม่แบ่งคนอื่นบ้างเหรอคะ มันไม่ต้องแล้วค่ะอีก15 วัน ก็เดี๋ยวมาโหวตเลือกกันนะโอเคไหมแต่คำไหนคำนั้นนะคะขอบคุณสำหรับโอ้โห ไข่มันห้าวนะ ไข่มันห้าวหน้าตีนะ โอเคค่ะโชคดีนะ
放送。本当に久しぶり。3ヶ月。よし。やっていこう。いい探そうか。どっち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 。逆。どっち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 。え、逆。あ、あー。